เฮ้ยนั่นเห็ดเหรอ
ไหน
นู่นนะขาวๆนู่นนะข้างหน้านะ
เออเออใช่ใช่ใช่เห็ดเต็มเลย
ใช่ป่ะ เฮ้ยพี่พี่ เห็ดเหรอ
เออเห็ดเห็ด
เฮ้ยพี่พี่ผมเจอเห็ดนะ
ไอ้ตรงนี้เคยขุดไปแล้วรอบนึง
นี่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 พี่พี่ ผมเจอเห็ดหลายดอก นั่นระวังนะ ลองมันกระโดดใส่นะ ดูการแต่งตัวแล้วก็ทีท่ามันดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะปีนต้นไม้วะ อุ๊ย พี่พี่มันปีนต้นไม้ เฮ้ยเฮ้ยไอ้นนท์ ไอ้นนท์ พักพักเข้าไปพักเข้าไปเฮ้ย ไป
ช่วยด้วย
เฮ้ย ไป สวัสดีครับสวัสดีลุงป้านาอาและพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมเสือป่า Channel ผมและวันนี้ผมมากับน้องชายนะครับผมพี่ๆนะ วันนี้ผมจะกลับมายัง ที่ที่ผมเจอคนป่านะพี่ๆนะข้างบน ที่ข้ามน้ำเข้าไปในป่าแห่งนี้นะพี่ๆนะ กลับไปดูว่าเขาเนี่ยทำอะไรนะแล้วก็อยู่อย่างไรในป่า ในวันที่ฝนตกหนักแบบนี้นะว่าเขาอยู่ยังไงนะครับผมพี่ๆนะ โอเคนะพี่ๆเดี๋ยวก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ยก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะพี่ๆนะ ก็ถ้าพร้อมแล้วก็เดินทางกันดีกว่านะครับไปโอเคนะพี่ๆฝนก็เริ่ม ตกลงมาแล้วนะพอมาถึงที่นี่ปุ๊บเนี่ย เหมือนฝนจะตกเลยนะ ช่วงนี้เนี่ยหน้าฝนนะครับไปไหนมาไหนเนี่ยลำบากมากๆเลยนะครับ แล้วก็น้ำเนี่ยก็ ปริมาณเนี่ยเยอะขึ้นด้วยนะพี่ๆนะแต่ก็ดีเหมือนกัน จะได้มีน้ำใช้นะ พอมาถึงที่นี่พี่ๆน่าจะจำสถานที่กันได้นะ ผมก็ไม่ได้มาที่นี่นานเลยนะพี่ๆ ก็ตั้งแต่ พวกโจรป่ามันมายึดป่าแถบ แถบนี้นะ ก็เป็นเวลาประมาณสัก สามสี่อาทิตย์ได้แล้วมั้งที่ไม่ได้มาที่นี่นะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ
เสียงนก
ฮะ
เสียงนก
เสียงนกบินนะ ตกใจหมด ดีนะพี่พี่ฝนตกแบบนี้แล้วก็ อีกไม่นานเนี่ยเดือนหน้าหรือว่า สิ้นเดือนเนี่ยเห็ดอาจจะออกก็ได้นะ
หน่อไม้ออก
เราก็จะได้มี รายได้นะครับจากการหาเห็ดด้วยนะ
หน่อไม้ออก
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง หน่อไม้นะพี่ๆนั่น เหมือนหน่อไม้เนี่ยกำลัง งอกเลยนะเนี่ย โอ๊ยตอนกลับนี้เราเก็บไปทำกับข้าวดีกว่ามั้ง ไอ้หน่อไม้พวกนี้กินได้เลยมั้งนะ
อืมกินได้ไข่หน้า
ไผ่หนามพี่ๆเดี๋ยวตอนกลับขากลับผมจะมาเก็บนะ
นี่นึงนอน
เออ เฮ้ยนั่นเห็ดเหรอ
ไหน
นู่นนะขาวๆนู่นนะข้างหน้านะ
เออเออใช่ใช่ใช่เห็ดเต็มเลย
ใช่ป่ะ เฮ้ยพี่ๆเห็ดเหรอ
เออเห็ดเห็ด
เฮ้ยพี่ๆผมเจอเห็ดนะ
เออนั่นแหละไอ้ตรงนี้เคยขุดไปแล้วรอบนึง
นี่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 พี่ๆ ผมเจอเห็ด
แป๊บนึงนะเดี๋ยวไปดูตรงนี้ก่อน
หลายดอกเลยนะ
เออนั่นไงนั่นอีกนั่นน่ะเจอป่ะ
ไหน
นั่นน่ะนั่นน่ะ
โอ้โหพูดปุ๊บก็ไม่ขาดคำเลยนะนู่นอีกนะพี่ๆเต็มเลย
ไหนตรงไหนอีก
นู่นไง สี่ดอกนะ
คือข้างในยังมี
เอ้ยในกอนี่ก็มีเหมือนกันเนี่ย
เห็ดนี่เต็มเลยสินี่เต็มเลย นี่นี่เต็มเลยเนี่ย
ไหน โอ้พี่ๆตรงนี้ก็ขึ้นนะ
เต็มเลย
นี่อีกสองดอกกบ
เฮ้ยจะไปเอามีดป่ะ
มีมีในกระเป๋าเนี่ย
เออมีถุงป่ะ
โอ้โหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยฉันน่าจะเยอะ
โอ้โหพี่ๆดวงดีมากๆเลยนะ เจอเห็ดเต็มเลยนะ ตรงไอ้ข้างในกอนี่ก็ยังมีอีกนะนี่
เออ
นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปดูข้างหน้านี่แป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไม่ทางนี้มันเคยเจออยู่ทีนึง
โหดวงดีจัดเลยนะเจอเห็ด
แป๊บหนึ่งนะ
ลองดูลองดูเผื่อมีอีกนะ ไม่คิดว่าจะมาเจอเห็ดนะพี่พี่ผมพูดปุ๊บเนี่ยเจอปั๊บเลยนะ เนี่ยผมบอกแล้ว ว่าถ้าฝนตกแบบนี้เนี่ย คือเห็ดขึ้นแน่นอนนะ ข้างในเนี่ยอาจจะมีอีกเยอะเลยนะ เห็ดอาจจะออกเยอะเลย เหมือนมันขึ้นหลายวันแล้วนะนี่ เดี๋ยวลองดูรอบๆก่อนนะ โอ้โห เมื่อกี้ผมเห็นแล้วอะไรขาวๆ พอดูดีๆเอาเห็ดนี่นะ ไม่นึกว่าจะมาเจอเห็ดนะดวงดีมากวันนี้ได้กับข้าวกินได้ทั้งหน่อไม้ได้ทั้งเห็ดเลยนะ เดี๋ยวเราลองดู กบ เจอป่ะ เฮ้ย พี่พี่ นนท์ เจอคนป่า นี่อยู่นี่ มันไม่ทำร้ายมันไม่ทำร้าย นี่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  มันไม่ทำร้ายแต่ว่ามันไล่กลับอะ เฮ้ย เผ่าอะไรวะนะ
อย่าเข้ามานะ
นนท์เผ่าอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน เออไอตัวนี้ไม่เคยเห็นมาก่อน
เฮ้ยตัวนี้ไม่เคยเห็นจริงๆ แต่มันเหมือนในคนป่าที่เราเคยเจอกันเลยนะ แต่เราไม่รู้มันอยู่เผ่าอะไรนะไอตัวนี้ เหมือนทาซานเลยดูดิ เหมือนเลยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไป
นนท์
ไป
นนท์อย่ายิงมันอย่ายิงมันมันไม่ได้ทำร้าย มันไม่มีอาวุธอะไรเลย เหมือนเราเข้ามาในเขตมันมั้งนะมันไล่ให้เรากลับหรือเปล่า เจอเห็ดแล้วก็มาเจอคนป่าอีกโอ้ เฮ้ย น้ำมันใช่นั่นแหละควะ ฟังเรารู้เรื่องหรอนะ ควะ นนมันชี้นนอะ น้ำมันใช่นั่นแหละ มันบอกว่าอย่ายิง ทิ้งเลยทิ้งเลยเก็บเลยเก็บเออเก็บไว้ เราเป็นมิตรเราไม่ใช่ศัตรูมันนะพี่พี่ เรามาดีๆนะ มันไล่มันไล่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวลองดูก่อนเฮ้ย ดูมันนุ่งดิโคตรแปลกเลยกางเกงมันอะ พี่ดูมัน ดูมันนุ่งกางเกงนะ แล้วก็หุ่นมันดีมากๆเลยนะดูดิ ใช่ป่ะ มันมันน่าจะขึ้นเข่าอะไรบ่อยแหละดูกล้ามขามันดิ เป็นมัดๆเลย ขั้ว ขั้วนะโอเผาอยู่นั่นแหละ น้ำเมยนั่นแหละ
นี่มาบ้านเหนื่อยอะ
เฮ้ยไอ้นนท์นนท์ เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเรียกมาบ้านเหนื่อยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เมื่อกี้มันจะวิ่งมาหาผมนะ
ใจ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ มันเรียกพวกมันเปล่า เฮ้ย โน้คุยกันแล้ว ฮะ ควรโน้คุยกันแล้ว ฮะ พี่พี่ มันไม่พูดภาษาเราเลยนะ
โอ้ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อกี้มาป้าเป็นเนี่ย
เนโอเผาชิ้นนั่นแหละ เนโอคุยกันแหละ
มันจะไล่เรากลับ
เพิ่งเคยเจอนะนนท์เผ่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เราเจอคนป่ามาหลายหลายเผ่านะพี่พี่นะแต่ว่าเผ่านี้คือมันแต่งตัวแปลกสุดละเฮ้ย เผ่านี้มันแต่งตัวแปลกสุดแล้วนะ เมื่อกี้เจอมันอยู่บนต้นไม้เอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไอ้นนท์เมื่อกี้มันกระโดดลงมาว่ะ
อืมอืม
เฮ้ยเฮ้ย
มันมันจะทำอะไร
มึงดูดิการไต่การปีนต้นไม้มันแม่งเหมือนมันเชี่ยวชาญสุดๆอะ ใช่ป่ะ
อืม ไม่ไกลเขาแหละ
มันมันไล่ให้เรากลับไงนนท์ นนท์ระวังนะ ลองมันกระโดดใส่นะ มึงดูการแต่งตัวแล้วก็ทีท่ามันดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะปีนต้นไม้วะ อุ๊ย พี่มันปีนต้นไม้ มันมีพ่อหรือว่ามีครอบครัวหรือเปล่าวะ
เออ
อุ๊ย
<laughs>
<laughs> ไอ้นั่นมันกระโดดลงมาเฮ้ย เฮ้ย ระวังมันกระโดดใส่มึงนะ มันเรียกพวกมันหรือเปล่าวะ ไอ้นั่นมึงระวังมันกระโดดใส่มึงนะเว้ย
นี่มันจะไม่ใช่มันก็เป็นลูกมันป่ะ
ไม่รู้ว่าหรือมันโตสุดได้แค่นี้วะ มึงดูทีท่ามันดิโคตรแปลกอะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้นนท์ไอ้นนท์ไอ้นนท์มันโดดใส่มึงนะ ช่องโผล่มันนะบอกว่า มันไล่ให้เรากลับไปเถอะนนท์
เฮ้ย
เฮ้ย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 เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน ออกไปทางเดิมได้หรือเปล่าวะ มันเข้ามาใกล้แล้ว
อืม เดินมันเข้ามาก็ยิง
เหมือนไอ้น้องทาซานที่ อ่าพี่คนหนึ่งนะเลี้ยงไว้นะพี่พี่นะเหมือนเลยนะ ไอ้นนท์ไอ้นนท์
อืมมันจะมันจะคว้ากันเอาเปล่า
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
นนท์มันต้องยิงมัน
ได้
มันแค่ไล่เรากลับ เอามานี่มันต้องยิงมัน มันไล่เรากลับเฉยๆอะ คว้านนท์ถือก่อนจะเข้าไปคุยกับมัน
มันน่าจะโก้ตรงที่ยิงใส่มันเมื่อกี้ทีแรกอะไม่รู้ไง
คว้า
อย่าเข้าใกล้มันเกินนะมันทำร้ายเอา
อ๋อนนถือ มันไม่ชอบมันไม่ชอบ ว่า มันเหมือนใช่นั่นแหละ ฮะ นาโอเผาใช่นั่นแหละ เฮ้ย ธรรมดาปะเนี่ยเอ๊ะโอกี้กี้ นาโอเผาใช่นั่นแหละ ฮะ เผาย่องบ้อง เมีย ไอ้นนท์ มันบอกว่ามันอยู่เผ่าอะไรสักอย่างนะเหมือน พี่เหมือนเขาบอกว่าเขาอยู่คล้ายๆเผ่าตองเหลืองอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ย เผ่าตองเหลืองเนี่ยถ้าผมจำได้นะมัน มีอีกไม่เยอะแล้วนะพี่ นนท์ขยับออกมาปล่อยออกมาได้เลย มานี่เดินมานี่
เฮ้ย
เฮ้ยนนท์นนท์
เฮ้ย
ระวังระวัง
มันจะถือนะกระติกไม่ได้เลย
พี่ มันจู่โจมนนท์นะ เอาเก็บหนังสติ๊ก แล้วก็นนท์ดูดูท่าทีมันกัน เราดูว่ามันจะไปพักอยู่ตรงไหนนะพี่พี่เพราะว่าป่าแถบนี้นะมันเปียกชื้นไปหมดเลยไม่รู้ว่ามัน พักอยู่ตรงไหนกันแน่นะ มันไล่เรากลับว่ะ พี่ๆเหมือนฝนจะร่วงลงมาแล้วนะมันฝนจะตกนะพี่ๆนนระวังด้วยนะ เก็บหนังสติ๊ก มันไม่ชอบไงหนังสติ๊กอะ ยุงค่อนข้างเยอะนะพี่ๆนะที่นี่ ยุงยังกัดมันเลยนะแต่ว่า เหมือนยุงกัดมันไม่ทันแล้วมันกระโดดแบบเนี้ย เมื่อกี้มันปีนต้นไม้นะ ผมต้องเก็บอาวุธกันเพราะว่ามันไม่ชอบอาวุธนะเมื่อกี้เห็นนนถืออาวุธมันจะจู่โจมนนใหญ่เลย ระวังด้วยระวังด้วยนน เดี๋ยวผมลองดูตรงถ้ำข้างล่างนี่ก่อนนะว่า
เฮ้ย
มันอยู่กันกี่คนนะ นนระวังเฮ้ย
มันจะทำร้าย
มันเหยียบโดนหนามหรือเปล่านะ มีหนามด้วยนะหนามเยอะนะมันวิ่งอ่ะ มันทำอะไรนน
จะวิ่งกระโดดกระโดดใส่
อย่าไปอยู่ใกล้มันดิ ออกห่างจากมันนะอย่าเข้าใกล้มันเดี๋ยวพี่ดูตรงนี้ก่อน เหมือนที่นี่ เหมือนมันจะอยู่คนเดียวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะพี่พี่ เฮ้ยเฮ้ยไอ้นนท์ ไอ้นนท์ พักพักเข้าไปพักเข้าไปเฮ้ย ไป
ช่วยด้วย
เฮ้ย ไป นนท์นนท์เป็นไรเปล่า
โอ้ยเมื่อกี้มันทับไล่ผม
ไปเถอะไปกลับเถอะกลับเถอะ ไปไปออกไปออกไป ไปเข้าใกล้มันทำไมอะ
เมื่อกี้จะเดินอ้อม
ไปเถอะไปไปไป เราไม่ต้องมายุ่งกับมันแล้วพี่ๆเดี๋ยวเราเก็บเห็ดแล้วก็เราออกจากป่าแห่งนี้ละ นั่นเก็บเห็ดดีกว่า เห็ดที่เราเจอเมื่อกี้อยู่ไหนกันวะ
หน้าไม่มี
ไปเก็บไปเก็บไปเก็บ ลองดูรอบๆเนี่ยเผื่อเจออีก พี่ผมไม่ไปยุ่งกับมันแล้วนะ แต่เรามาเก็บเห็ดของเราดีกว่านะ นี่นะ โอเคพี่ๆเดี๋ยวเรา ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเก็บเห็ดแป๊บนึง นอนมีถุงป่ะ ฮะ มีถุงเปล่า ใส่กระเป๋าไหม เฮ้ย พี่ ผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเขาแล้วนะครับ คือผมจะเก็บเห็ดของผมที่ผมเจอเฉยๆนะ นี่นะ ไม่มีแล้วมั้งมีแค่นี้แหละ ตรงนั้นอีกสี่ดอก นั่นนั่นนั่นใส่กระเป๋าลุงนี้ได้ปะ
เดี๋ยวจะทื่อไปก็ได้
ฮะ
จะทื่อไป
ไปเดี๋ยวเราเก็บเห็ดดีกว่า
มีเห็ดเป็นเละ
มีดในกระเป๋าอะกระเป๋าตรงนู้นอะของ ของพี่อะเอ้ยมันตามมาว่ะ ไอ้นนท์ ถ่ายถ่ายไว้หน่อยไงนะยี่กี้ มาเป่ามันเนี่ยเอ๊ะมันได้มาทำร้ายคุณนะ ไป เออเดี๋ยวเก็บเห็ดก่อน เดี๋ยวขอเก็บอาหารก่อน มันไม่ให้เก็บไอ้นนท์
อาหารเข้ามันเปล่า
มันไม่ให้เก็บว่ะ ไปดีกว่า ไป เก็บไว้ให้มันดีกว่า มันหรือว่ามันเจอไว้แล้วหรือเปล่าวะ
เป็นอาหารก็มันก็ไม่รู้
เออ ไอ้โยกินเสือขวะ โย กินเสือ ไอ้นนท์ เหมือนเป็นของมันว่ะป้าผืนนี้ว่ะ มันไม่ให้อะไรเราเลยว่ะ ตรงตรงนั้นก็มีอีกนะพี่ๆนะแต่ว่า ไอ้เจ้าคนป่ามันไม่ให้เราเก็บนะ เนี่ยมันไล่พวกพวกเรากลับ
ไม้ฟาดหัวไปทีนึง
ฮะ
เราไม้ฟาดหัวไปทีนึง
ใช่เหรอ ไปเถอะ พี่ๆหน่อมึงหน่อไม้ผมไม่เอาแล้วนะเห็ดก็ไม่เอาละ ให้มันไปเลยนะ เพราะมันอยู่ป่าไม่รู้มันจะกินอะไรเป็นอาหารนะ ไปไปไปเราออกจากป่าดีกว่า ผมผมให้มันเลยนะผมไม่เอาแล้วนะ เพราะว่าเป็นป่าของมันอาศัยอยู่นะไม่รู้มันกินอะไรเป็นอาหารนะ เก็บไว้ให้มันดีกว่า ไปเดี๋ยวเราออกจากป่ากันก่อนเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างนอกนะพี่ๆโอเคนะพี่ๆผมก็กลับมาถึงยัง จุดข้ามน้ำแล้วนะครับน้องผมก็กำลังเดินตามกลับมานะพี่ๆนะ ก็เห็ดแล้วก็หน่อไม้ก็ผมไม่กล้าเอามานะครับกลัวว่า เผ่าตองเหลืองคนนั้นจะทำร้ายพวกเราได้นะก็เลย เก็บไว้ให้มันเลยเพราะว่ามันไม่รู้ว่ามันอยู่ในป่านะมันกินอะไรเป็นอาหารนะ อาจจะเป็นพวกเห็ดหรืออะไรพวกนี้ก็ได้ ก็เลยเก็บไว้ให้มันไปเลยนะพี่ๆนะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปหากันที่อื่นดีกว่านะพวกเห็ด ก็ โชคดีที่มาเจอมันได้นะ มันอาจจะเหลือคนเดียวคนสุดท้ายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะว่าผมไม่เจอวิแววกันใช้ชีวิตเป็นกลุ่มเลย เหมือนจะมีแค่คนเดียวลำพังนะพี่ๆนะ โอเคพี่ๆท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ก็ฝาก เพจเสือป่า Channel ด้วยนะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะพี่ๆไว้พบกัน คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ